สวัสดีครับวันนี้มีมีดมานำเสนอนะครับ ยี่ห้อตาตาครับ จากเยอรมันนะครับ มีสองแบบครับ อันนี้เป็นมีดสั้นนะครับ มีดสั้นนี่ ความยาว รวมด้ามเจ็ดนิ้วนะครับ เป็นด้ามไม้ครับ มีดสั้นเล่มนี้นะครับเล่มละหกร้อยเก้าสิบเก้าบาทครับ ส่วนตัวยาวนะครับ ความยาวเก้านิ้วครับ ด้ามไม้เหมือนกันนะครับ
ยังอ้วนค่ะ
เล่มนี้เล่มละ หนึ่งพันห้าสิบเก้าบาทนะครับ
ตาตี่ ขอบคุณค่ะ
สนใจโทรครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด หก สาม หนึ่ง หนึ่งห้า
จริงหนูไม่ค่อยถ่ายโฆษณาเยอะค่ะ
ครับ แอดไลน์ได้เลยนะครับส่งทั่วไทยครับผม
ไป casting บ้างอะไรประมาณนี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ส่วนใหญ่ก็